สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาทำธุรกรรมอะไรคะ
ป้าป้ามาขอปิดบัญชีทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อค่ะคุณลูกค้านำสมุดบัญชีมาด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ไม่ทราบว่าอันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวขอรบกวนรอสักครู่นะคะ ตอนนี้บัญชีของคุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นแบบฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะถ้าเกิดว่าถอนตอนนี้ ดอกเบี้ยก็จะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความต้องการของคุณลูกค้าเดี๋ยวทางเราดำเนินการให้นะคะ รอสักครู่นะคะ พายว่านะคะเราน่าจะต้องมีสัญญาณส่งซิกอะไรกันบางอย่างเผื่อว่าถ้าเกิดมีอะไรน่าสงสัยอะค่ะ
ยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวเอาท่านี้นะคะ อืม โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจะต้องถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนนิดนึงอะค่ะพอดีว่าเป็นกฎของทางเราในการถอนปิดบัญชีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ๋อคุณภูมิ เดี๋ยวรบกวนช่วยออกไปดูรูปถ่ายหน่อยนะคะไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะพอดีนภัสไม่ค่อยเก่งเรื่องถ่ายรูปเท่าไหร่เลยอะค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
เชิญนะคะเชิญค่ะ โอเคค่ะคุณป้าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ขอขอทางนี้หน่อยค่ะทางนี้ค่ะหันทางนี้นะคะ เอ๊ะทำไม เอ่อโทษนะคะ เอ่อคุณลูกค้าคะมันไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเถิบด้านนี้หน่อยนะคะอ่า ยังไม่ได้ค่ะขอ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 ทางนี้ค่ะนิดนึงอีกนิดนึง เอ๊ะทำไมยังไม่ได้อีกล่ะเนี่ยโทษนะคะ อ๋อ มันไม่ได้เพราะว่าพี่ผู้ชายโทษนะคะรบกวนขยับนิดนึงได้ไหมคะออกห่างไปนิดนึงได้ไหมคะอ่า โอ้ยังไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ผู้ชายยืนซ้อนอยู่ข้างหลังนะคะมันก็เลยหน้าซ้อนกันแล้วมันยืนยันตัวตนไม่ได้ยังไงขอให้คุณป้าหลบมาทางนี้นะคะ
เฮ้ยอะไรกันหนาวะ